ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเพื่อชีวิตของเราจะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้จัดเตรียมนะคะให้อ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
โรมบทที่ 8 ข้อ 16 ถึง 17 พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า และถ้าเราเป็นลูกแล้วเราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ ก็เพื่อจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 21 เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยกมนุษย์ขึ้นอวด เพราะว่าทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อ 12 เราไม่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่พระเจ้าประทานแก่เรา ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 3 ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เรา ที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง 2 โครินธ์บทที่ 8 ข้อ 9 เพราะว่าท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์ทรงมั่งคั่ง ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจน เพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลาย และเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่ง เนื่องจากความยากจนของพระองค์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าผู้จัดการความมั่งคั่งในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 16 ถึง 17 พระวิญญาณเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าและถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว เราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์เมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์นั้นก็เพื่อเราทั้งหลายจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วยนี่คือข้อพระคัมภีร์หลักนะคะในวันนี้ก็ขอให้เราเชื่อและรับเอาว่าเราเป็นทายาทของพระเจ้านะคะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งกว่าเศรษฐีใดๆในโลกนี้ พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งสวัสดิภาพสวัสดิการเป็นพระเจ้าที่มีอนาคตแล้วก็มีความสดใสอนาคตที่ดียอดเยี่ยมถ้าเราเปิดใจว่าเราเป็นทายาทและเรามั่นใจว่าเราเป็นทายาทกับพระคริสต์นะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทายาทแล้วเราจะไม่ได้เจอความทุกข์ยากลำบากก็มี เห็นไหมพระเยซูคริสต์ยอมยากจนเพื่อเราจะมั่งมี พระเยซูยอมทนทุกข์เพื่อจะไถ่บาปมนุษย์ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่นะพระองค์ยอมเพื่อที่จะให้เราได้รับมรดกนะ เราเองกว่าจะได้มรดกเราก็ต้องมีใจถ่อม มีใจเชื่อฟัง มีใจยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนนะก็ถูกแบ่งปันเมื่อเช้า เรายอมทุกสิ่ง เราทุ่มเท เราจ่ายราคากับโลกนี้ กับใจของตัวเอง กับชีวิตของเราเอง เราทำได้ เพราะว่าใจมันสั่งมา แต่วันนี้ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นทายาทของพระเจ้า พระเจ้าสั่งเราได้ไหม ถ้าพระเจ้านะคะ เป็นพระเจ้าเป็นจอมเจ้านาย คำว่าจอมเจ้านายเนี่ยก็คือสั่งเราได้ เราต้องเชื่อฟัง แม้ว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ไม่บังคับ ไม่ขู่เข็น ไม่กดขี่ข่มเหง ถ้าเราเชื่อฟังผู้ที่รักเราก็ยิ่งได้รับพระพร มากกว่าคนที่บังคับให้เราเชื่อฟัง ง่ายๆ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน ถ้าเราเชื่อฟังคนที่ทำดีกับเรา คนที่รักเรา คนที่หวังดีกับเรา คนที่ต้องการให้เราเจริญรุ่งเรือง และก็เป็นผู้ที่รักเราจนจ่ายราคาเสียสละชีวิตของพระองค์เพื่อเรา เราควรจะจ่ายราคาเพื่อพระองค์ด้วย ไม่ควรจะบ่น โอ้ เมื่อไหร่อาจารย์จะเลิกสอนสักที จะไปทำมาหาเลี้ยงชีพ <laughs> บางทีเราต้องอดทนด้วย เพราะความอดทนอยู่ในผลของพระวิญญาณ เราทนอยู่กับมือถือได้เป็นวันเป็นคืนบางคนนะคะ เรื่องจริงค่ะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เรายอมทนทุกข์กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่เราปรารถนาแล้วก็มีความชอบ แต่หลายคนทนฟังพระคำพระเจ้าไม่ได้ หลายคนทนฟังพระวจนะไม่ได้ เพราะนั้นพระเจ้าก็ต้องการพิสูจน์ใจของเราด้วย หรือว่าการลงทุน การจ่ายราคา การที่เราเห็นคุณค่า การจ่ายราคาคือการที่เราเห็นคุณค่า การให้ค่า และก็เป็นค่านิยมสำหรับชีวิตของเรา คนมีค่านิยมนะคะ คนมีวัฒนธรรมนะคะ คนสามารถที่จะรัก แล้วก็จ่ายราคาทุ่มเทเสียสละในสิ่งที่เขาชอบ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ท้าทายให้เราที่จะจ่ายราคาในการที่เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ารักเรา จริงใจกับเราจ่ายราคาเพื่อเรา พระองค์มาเพื่อเราจะได้รับพระพร พระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้จัดการความมั่งคั่งของพระเจ้า พระเจ้าได้อวยพรชีวิตของเรา เพราะว่าเราเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 17 ทุกสิ่งเป็นของเราถ้าเราร่วมมือกับพระวิญญาณ ถ้าเรามั่นใจว่าเรามีพระวิญญาณแล้วเราก็เชื่อฟังสนิทสนมกับพระวิญญาณ พระวิญญาณจะนำชีวิตของเราอย่างไม่ธรรมดานำชีวิตของเราไปสู่ความมั่งคั่ง นำชีวิตของเราให้ปลอดภัย นำชีวิตของเราให้ไปดีมาดีบนแผ่นดินโลก นำชีวิตของเราขึ้นขี่บนที่สูง ครอบครอง คำพยานหนึ่งที่ฉันฟังนะคะว่าจะเป็นครอบครัวของ ดาราผู้หนึ่ง ก็คือคุณเป๊กนะคะ และภรรยาของเขา ที่เขากลายมาเป็นเศรษฐีทุกวันนี้ เพราะว่าภรรยาของเขาได้เห็นการสำแดง และตัวเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ติดสนิทกับพระวิญญาณ เป็นเศรษฐีไม่ต้องตกนรก หลายคนเป็นเศรษฐีแต่ตกนรก นะฮะ ถ้าเราต้องการเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งทั้งฝ่ายวิญญาณแล้วก็ฝ่ายกายภาพ ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้เปิดเผยสำแดง คนที่รวยในโลกนี้แต่รวยด้านทรัพย์สมบัติอย่างเดียวเอาตรงๆ สักวันหนึ่งเขาก็อยู่ในที่ลื่น เขาก็จะต้องไปที่ที่ไม่ปลอดภัย ก็คือนรก วันนี้เราต้องการเป็นเศรษฐีแต่ไม่ต้องตกนรก เห็นไหมเศรษฐีกับลาซารัส เราก็ไม่อยากจะเป็นลาซารัส เราก็ได้ขึ้นสวรรค์ เราก็ต้องการเป็นเศรษฐี เราก็ได้ไปสวรรค์ด้วย พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เป็นทายาทของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้จัดการความมั่งคั่งให้กับท่าน สำหรับเราที่เชื่อพระเจ้านะ แม้ว่าใครจะรวยล้ำฟ้า แม้ว่าใครจะมีอะไรมากมาย สักวันหนึ่งเขาจะต้องตาย ส่วนตัวไม่ได้ไปอิจฉาคนประเภทนั้น ไม่ได้สนใจคนที่รวยแต่ไม่มีพระเจ้า เพราะว่าเขาอยู่ในหุบเหว เขาอยู่ในอันตราย เพราะฉะนั้นสำหรับเรา เราอยากให้คนรวยเราก็ได้ไปสวรรค์ เราจึงมีการประกาศ เราจึงมีการทุ่มเทจ่ายราคากับพระเจ้า ผู้ทรงจ่ายราคาเพื่อเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้ามีใจปรารถนา พระเจ้ามีพระประสงค์ให้ลูกของพระเจ้าเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง แม้ว่าเราจะเผชิญโลกอะไรก็แล้วแต่ที่ประเดประดัง ที่มารซาตานมันพยายามที่จะไล่ล่าไล่ฆ่าคนในโลกใบนี้ แต่พระเยซูสัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงเจิมแล้วก็แต่งตั้งเรา เพื่อเราจะชนะทั้งมารทั้งบาปทั้งซาตาน และทั้งผีทั้งสิ่งที่มารซาตานใช้มาเป็นเหยื่อล่อลวงเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนะคะให้เราได้รู้ความจริง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ปรารถนาที่จะนำชีวิตของท่านไปในที่ที่ปลอดภัยไปในที่ที่มีพระพรไม่ต้องคิดว่าเชื่อพระเจ้าการที่เราจ่ายราคาการที่เราทุ่มเทกับพระเจ้าเราจะยากจน เพราะฉะนั้นต้องสำรวจตรวจสอบชีวิตของเราถ้าเราเชื่อพระเจ้าจริงๆพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจัดเตรียมหนทาง นามของพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมเจโฮวายิเรแม้แต่การจ่ายเวลาจ่ายทรัพย์จ่ายสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อพระราชกิจของพระเจ้า รอรับได้เลยเราจะได้รับพระพรตามพระสัญญาพระเจ้าสัญญาเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปอ่านแล้วก็ไปเชื่ออย่าไปทำอะไรโดยที่เราไม่ได้รู้จักพระสัญญาที่พระเจ้าเขียนไว้เพื่อเราสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็ทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเจิมและแต่งตั้งเราเราต้องเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าว่าเรามีชัยชนะเหนือผีว่าเราเนี่ยขับผีได้วางมือรักษาโรคได้เมื่อเราสั่งมารมันก็จะออกไปฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าก็มีในหมู่บ้านเขาเผชิญกับผีเมื่อคืนเราก็มีโอกาสไปประกาศในหมู่บ้านนะคะบางหมู่บ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีผีปอบและผีปอบก็มาจัดการกับคนนั้นคนนี้ทำไมมาช้าจังเลยน่าจะมาเร็วกว่านี้คนนั้นก็ตายไปแล้วน่าจะมาขับผีให้พวกเรา ตอนนี้พวกเราอยู่ในความกลัวถ้ากลัวก็คือต้อนรับพระเยซูคริสต์มรดกที่พระเจ้าให้กับเราก็คือฤทธิเดชของพระวิญญาณของพระเจ้าก็เห็นแต่ว่าพากันต้อนรับพระเยซูนะไม่หวาดไม่ไหวยิ่งมารซาตานรังควานคนมากเราก็จะเห็นคนเปิดใจกับพระเจ้ามากเพราะว่าเขาก็มีความกลัวแม้ว่าเขาจะมีทรัพย์มากมายมีเงินมีทองมีเกียรติมีชื่อเสียงแต่เขาก็อยู่ลำบากเพราะว่าผีรังควานเดี๋ยวมันก็ไปกินบ้านนั้นเดี๋ยวมันก็ไปกินบ้านนี้คนที่ยังไม่ได้เจอแบบนี้นะคะก็คิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกจริงๆแล้วกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับแล้วก็บางคนก็นะคะมารบกวนถึงขนาดว่าไปทำให้มีอุบัติเหตุมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มีเพศภัยต่างๆเกิดขึ้น เพราะเขาอยู่ในความกลัววันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะรักพระเจ้ากล้าจ่ายราคาเพื่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าจ่ายราคาจ่ายฤทธิเดชจ่ายอะไรมาให้เราเพื่อเราจะปกครองผีเพื่อเราจะทำลายกิจการงานของผีมารซาตานนี่คือพระพรอันยิ่งใหญ่ที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่กับเราด้วยเมื่อเราเปิดใจเมื่อเราต้อนรับพระวิญญาณเราก็จะได้รับผู้จัดการความมั่งคั่งผู้จัดการมรดกให้กับเราเพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะหมั่นที่จะเข้าหาพระเจ้าถ่อมใจ อธิษฐานสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณให้คุณค่ากับพระเจ้าบางคนจะเสียสละมาโบสถ์ก็ทั้งยากจะเสียสละเวลาอธิษฐานส่วนตัวก็ทั้งยากจะเสียสละเข้ากลุ่มก็ทั้งยากจะเสียสละสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ทั้งยากทั้งๆที่เราได้รับประโยชน์ได้รับพระพรเมื่อเราลงทุนกับพระเจ้าหลายคนคิดผิดคิดว่าการจ่ายราคากับพระเจ้าเขาจะเสียเปรียบเขาเลยไม่กล้า วันนี้ขอพระเจ้าเปิดตาหูตาใจตาไฟวิญญาณของเราให้เรารู้ว่าผู้จัดการแห่งความมั่งคั่งที่แท้จริงจัดการมรดกในโลกนี้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเรามีชีวิตที่เชื่อฟังแล้วก็ติดสนิทแล้วก็กล้าที่จะเชื่อฟังกล้าที่จะจ่ายราคาติดตามพระเจ้าฟังเสียงของพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าเราจะกลายเป็นเศรษฐีที่ไม่น่าโง่เราจะกลายเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งแล้วก็ฉลาดได้ครอบครองสรรเสริญพระเจ้าก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะที่เราจะเพลิดเพลินไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่พระวิญญาณทรงนำเราเราจะเชื่อฟังเราจะทำตามเราจะให้เกียรติพระเจ้าสูงสุดและเราก็จะพบว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่จะจัดการมรดกให้กับเรา ถ้าเราไม่ได้รู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่เห็นคุณค่าเราก็จะไม่ได้รับพระพรเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้บอกกับเราชัดเจนว่าพระวิญญาณจะมาช่วยเราจะมาเป็นผู้ช่วยเราต้องรู้จักกับพระวิญญาณพระวิญญาณจะเป็นผู้จัดการมรดกให้กับเรามีเรื่องเล่ามีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตลงและได้มอบมรดกล้ำค่าให้กับบุตรชายของเขา พินัยกรรมบอกว่ามรดกอยู่ในมือผู้จัดการผู้ที่ลูกชายไม่รู้จักถ้าเขาไม่ได้รู้จักกับผู้จัดการไม่มีทางที่เขาจะสามารถที่จะเพลิดเพลินไปกับความมั่งคั่งที่เขาได้รับจากพ่อของเขาได้ แม้ว่าชื่อเขาจะอยู่ในพินัยกรรมนั้นถ้าเขาไม่ได้พบกับผู้จัดการมรดกเช่นเดียวกัน จนกว่าเขาจะได้พบผู้จัดการมรดกเขาถึงจะได้รับสิทธินั้นพินัยกรรมเปิดนะ เขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นใครเขาได้รับมรดกเช่นเดียวกันนะคะถ้าเรารู้จักกับพระคริสต์เป็นทายาทของพระเยซูคริสต์แต่เราไม่ได้พบกับผู้จัดการมรดกก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเราก็จะไม่ได้รับมรดกเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้จัดการแห่งความมั่งคั่งถ้าเรายังไม่ได้รู้จักกับพระวิญญาณ เราจะไม่ได้รับพระพร แม้ว่าเราจะเป็นทายาทวันนี้ขอให้เราที่จะเปิดใจกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราก็จะเพลิดเพลินไปกับมรดกที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ชีวิตจะเต็มล้นมีสันติสุขมีความชอบธรรมมีการเยียวยารักษาจากพระเจ้าเรามีสุขภาพดีมีความเจริญรุ่งเรืองมีการยกโทษและสามัคคีธรรมกับพระบิดาพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ทั้งหมดนี้และมากกว่านั้นก็คือพระพรที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าซึ่งได้ประทานให้กับเราเราจะเพลิดเพลินอย่างมีเสรีภาพเมื่อเราพบผู้จัดการมรดกตัวจริงเสียงจริงก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาเพื่อเรา เพื่อเปิดเผยพระพรสิ่งเหล่านี้ให้กับเรา เปิดเผยพระวจนะ เปิดเผยพระสัญญาแล้วก็ไปครอบครองรู้ว่านี่คือพระสัญญาเป็นของลูกของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้สอนให้เรารู้วิธีเดินในโลกนี้เพื่อจะรับพระพรต่างๆที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราจงฉวยโอกาสในการทำงานของพระเจ้าโดยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ทรงนำเราเป็นผู้ที่จะเปิดเผยสำแดงให้เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกับพระวิญญาณและพระองค์จะไม่จำกัดจะช่วยเราให้ไม่จำกัดพระองค์จะเอาข้อจำกัดออกไปจากชีวิตของท่านและนำท่านเข้าสู่มรดกของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ ให้เราก่อนที่จะสร้างโลกใบนี้ด้วยซ้ำไปข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราเมื่อเราสนิทสนมกับพระวิญญาณพระวิญญาณจะเปิดเผยสำแดงพระองค์เป็นเจ้าของทรัพย์พระองค์เป็นเจ้าของโลกพระองค์เป็นเจ้าของเงินและทองพระองค์เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เราที่จะมีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างและพระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่ดีไว้สำหรับคนที่รักพระองค์จ่ายราคาเพื่อพระองค์เสียสละเพื่อพระองค์สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้รับก็คือการที่เราพระองค์เดินไปกับพระองค์เจ้าค่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้ว่าทางนั้นจะมืดมนแม้ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นเส้นทางแห่งความมืดพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดเผยสำแดงจะส่องสว่างจะนำเราอย่างปลอดภัยทุกอย่างไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจใดที่จะต่อต้านพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นจอมเจ้านายเป็นผู้จัดเตรียมที่พระองค์เจ้าค่ะเรียกว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และพระวิญญาณคือผู้จัดการความมั่งคั่งของพวกเราสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าและชีวิตของเราจะเต็มเปี่ยมเต็มล้นมีสันติสุขมีความชอบธรรมไม่มีการพิพากษาเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้าพระองค์จะอวยพรเราพระองค์จะปกป้องเราพระองค์จะนำเราไม่มีอำนาจใดมาแตะต้องเราได้ไม่มีความสามารถใดๆที่จะมาขัดขวางชีวิตของเราได้เพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สถิตอยู่กับเราให้เรามีความเชื่อเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเดินไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เราได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ในพระราชกิจของพระองค์ในอาณาจักรของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังอาจารย์นะคะ ขอสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร
ทุกท่านนะคะพระเจ้านะคะ
ท่านค่ะ
ท่านผู้เผย